ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ธังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตาวาทิตาวิสุกทัสนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วาทิตาวิสุกทัสนา เวระมณีสรณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอากลับหัน ญาติโยมที่เป็นผู้ปกครอง ก็ได้ได้ถวายบาตรนะโยมนะแก่สามเณรนะโยมนะ โยมยกบาตรขึ้นวางบนผ้านะโยมนะ สาธุ วางบาตรเลยจ้ะโยม สาธุ กลับไปนั่งที่ได้นะโยมนะตอนนี้ จะได้เข้าสู่พิธีของการ
อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทา อัญชลี น้ำดี อ่ะทีนี้ก็มอบบาตรให้หลวงพ่ออุปชา ทีละองค์ทีละองค์ องค์ที่สอง องค์ที่สอง ที่สาม สามเอาองค์ที่สี่มอบให้องค์ด้านข้าง อ่า
อะหัง ภันเต นิสสยังยาจามิ ทุติยัมปิอะหัง ภันเต นิสสยังยาจามิ ตติยัมปิอะหัง ภันเต นิสสยังยาจามิ ปัจจายโยเม ภันเตโหหิ
ปฏิ
ปฏิ ปฏิ
รูปัง
สาธุ ภันเต
โอปายิกัง
สาธุ ภันเต
ปสาธิเกนะสัมปาเทถะ
สาธุ
อาอัจฉตะเคหนึ่งสองสาม
อัจฉตะเค ทานิเถโร ไมหังภาโร อะหัมปิเถระสะภาโร อัจฉตะเค ทานิเถโร ไมหังภาโร อะหัมปิเถระสะภาโร อัจฉตะเค ทานิเถโร ไมหังภาโร อะหัมปิเถระสะภาโร
เป็นผู้ดูแล เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับพ่อกับแม่ดูแลลูก พ่อแม่ดูแลลูกฉันใดพระอุปัชฌาย์ก็ดูแล สัทธิวิหาริกฉันนั้นเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นภาระเป็นหน้าที่ที่จะมีต่อกันและกัน พวกเรามาขอนิสัยก็คือมาขอ พักอาศัยอยู่ในอาวาส แห่งนี้ มีพระอุปัชฌาย์ ในการที่จะ อนุญาตให้บวช อนุญาตให้อยู่ อบรมสั่งสอนดูแลทั้งหมดนั้นเป็นภาระหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ ส่วนหน้าที่ของพวกเรา ที่เรียกว่าสัทธิวิหาริกก็ปฏิบัติตามกรอบตามแนวของที่ท่านได้วางกรอบวางแนว ตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในการที่ เราจะเข้ามาอุปสมบทในพุทธศาสนาชื่อภาษาไทย หรือชื่อภาษาอังกฤษ ก็จะ ยากในการที่จะ ให้พระกรรมวาจารย์นั้นท่านสวด บาลีเสียก่อน นาคไพฑูรย์ สามเณรไพฑูรย์ นะเกิดวัน นะสามเณรไพฑูรย์เกิดวันพุธได้รับฉายาว่า ทิตะ ทิตะวังโส นาคไพราชนะนะ <laughs> นะ อ๋อนาคยุทธนานะนาคยุทธนาเกิดวันเสาร์ได้รับฉายาว่านาควังโสแปลว่าผู้เป็นเหล่าพงของนาค นาคไพราช เกิดวันศุกร์ ได้ฉายาหรือว่าชื่อเป็นภาษาบาลีว่าสกะวังโสแปลว่าผู้อยู่ในวงตระกูลผู้อาจหาญ ลำดับที่สี่นาคอดุล มีชอบธรรม วันจันทร์ ได้รับฉายาเป็นภาษาบาลีว่าเขมะวังโส ผู้มีเหล่าพงรักความสงบ นาคลำดับที่ห้า นาคอาทิตย์ เกิดวันอาทิตย์ได้รับฉายาว่าอาทิตย์จะวังโสแปลว่าผู้เป็นวงแห่งดวงอาทิตย์ นาคที่หก สามเณรหกนะสามเณรอเล็กซานเดอร์ เวนสเคอร์เกิดวันเสาร์ได้รับฉายาว่าเทววังโสเป็นแปลว่าผู้เป็นเหล่ากอของเทวดา นาคที่เจ็ด นาคอนุพงศ์เกิดวันอาทิตย์ได้รับฉายาชื่อภาษาบาลีว่าอริยวังโสแปลว่าผู้เป็นเหล่ากอของพระอริยเจ้า
อมะ ภันเต
เมื่อพระ กรรมวาจาจารย์ถามชื่อของพวกเธอ ว่าโกโกนามเตอุป กินาโมสิ เธอชื่ออะไรเธอพึงตอบท่านไปว่า
ทิตาวังโส
อืมอังปันเต
ยามะอาเต ทิตาวังโส ยามะ
เมื่อพระกรรมวาจาจารย์ถามว่ากินนาโมสิเธอเธอพึงตอบเธอท่านไปว่า
อาหัง ภันเต นาคะ วังโส นามะ
เมื่อ พระกรรมวาจาจารย์ท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรเธอพึงตอบว่า
อะหัง ภันเต สักกะวังโส นามะ
เมื่อพระอุปัชฌาย์เออเมื่อพระกรรมวาจาถามเธอว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรเธอพึงตอบว่า เมื่อพระกรรมวาจาจารย์ถามเธอว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรเธอตอบว่า
อะหัง ภันเต อทิตตาวังโส นามะ
เมื่อพระกรรมวาจาจารย์ถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรเธอพึงตอบว่า
อะหัง ภันเต เทวะวังโส นามะ
เมื่อพระกรรมวาจาจารย์ถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรเธอพึงตอบว่า
อะหัง ภันเต อริยะวังโส นามะ
ส่วนพระอุปัชฌาย์คือตัวเรานั้นมี นามว่าขีมะวีโร เมื่อพระกรรมวาจาจารย์ถามว่าโกนามเตอุปชาโย เธอพึงตอบว่าอุปชาโยเมพันเต เอาว่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อุปัชฌาโยเม ภันเต อายัสมา เขมะวีโร นามะ
เอาละต่อไปก็จะได้
นี่เราจะสวดทีละสาม
เอ่อบอกเอ่อบริขารแก่พวกเธอ
เอาเอามา เอาที่จับ อ่ะทางนู้นคล้องเลยคล้องให้เลยคล้องให้ คล้องให้ด้านหลังคล้องให้ ไปเอาไปด้านหลังเวียนไปด้านหลัง แล้วผ้าขึ้นมามาที่แขน เข้ามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆสามคนนี้เข้ามาใกล้ๆ
ทีละคนเราเอาทีละสาม สาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวม
สวมเลย
สวมสวม
สวมเลยช่วยกันสวมตรงนั้นช่วยสวม คล้องคล้องบาตรให้ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยอีกองค์นึง
สามลูกก่อน
เข้ามาใกล้ๆ
สามเณรสาม
เข้ามาใกล้ๆโน้มตัวมาโน้มตัวอ่า
อายันเตปัตโต นี่บาทของเธอนะ
อามะภันเต
อายังสังคตินิพาสังคติ
อามะภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะภันเต
อาชะอบุมหิโอกาเสติทธา
ออกไปก่อน สองลูกสามลูกนี่ออกไปก่อน ยืนขึ้น ถอยไปแล้วยืนขึ้น
ไปยืนอยู่นั่น
อ่ะสองลูกเข้ามาทีนี้สองลูกเข้ามา ทีนี้เลย
โน้มตัวไม่ต้องถือผ้า ไม่ต้องถือผ้า อ่า โน้มตัวมาใกล้
อายันเตปัตโต อายังสังคติ อายัง อุตราสังฆัง อันอายังอันตรวาสกัง คัจฉะอาบุมคัจฉทาอาบุมหิโอกาเสติทธา
ๆจัดที่นั่งให้ ทางทางอาสมที่จัด นั่งนั่งสององค์นั่งไม่ต้องยืน นั่งนั่งด้านนี้
อายันเตปัตโต พร้อมกัน อายังสังคติ อายังอุตราสังโฆ อายังอันตรวาสโก คัจฉทะอามุมหิโอกาเสติทธา
ไอ้สององค์มานั่งเลยนะ
สุนาสิอิตวังสะอายันเตสัจจกาโลภูตกาโล ยังชาตังนังสังฆมัชเชปุชันเต สันตังอธิสันตังอธิติวัตพังอาสันตังนาทิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคหังโคอโหสิเอวันตังปุชิสันติสันติเต วรูปา อาภาธาพุทธัง
นัตถิพันเต
พันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปมาโร
นัตถิพันเต
มานุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ปุชิโสสิ
อามะพันเต
อานาโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปาริปุณวิสติวโสสิ
อามะพันเต
ปาริปุณันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อาหังพันเต ชิตะ วังโสนามะ
โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปชายโยเมพันเต อายสมา เหมวิโรนามะ
สุนาสินาควังสะอายันเตสัจจกาโลภูตกาโล ยังชาตังตังสังฆมัชเชปุช